สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงผกาวรรณ ไชยโคตร ชื่อเล่นชื่อปุ๊กลุก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนสมสรร จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ฉันเป็นคนไม่มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และจัดของไม่เป็นที่เป็นทาง ฉันเป็นคนคิดมาก คิดเล็ก คิดน้อย จนอาจทำให้เกิดความเครียดสะสม และน้อยใจในตัวตนเอง ฉันทำสมุดความดีและปฏิบัติตามศีลห้าทั้งห้าข้ออย่างเคร่งครัด เช่น การไม่พูดโกหก ถึงทำให้เพื่อนโกรธก็จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ฉันมีความสุขและดีใจที่ได้ปฏิบัติตามเจ็ดกิจวัตรความดี และเป็นส่วนหนึ่งในโรงเรียนสมสรร ขอบคุณค่ะ